โอเค
มันต้องไปหาตรงที่มันมีขึ้น
สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาเล่น โปเกมอน
Go
อันนี้เราอยู่อุดรวันนี้เราหาจับกัน
Pokemon go
โอเค แป๊บหนึ่งขอลุกก่อนขอลุกก่อน ก็แต่
ว่า
เอาผ้า
ไม่
แม่
ออกมา
ไปไหนนะคะเขาพ่อขออยู่ชั่วคราวก่อน
ของแม่น่ะเค้กน่ะมันต้องไปเข้า
โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลย
เมล
ตอนนี้เราเดินแล้ว
ไม่เมลเค้ก
เราเดินแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหมุนบอล เตรียมตัวหมุนบอลนี่เมีย
มันเป็นเมลของแพนเค้ก
หมุนได้แล้วนะ หมุนแล้วนะ ให้บอลสี่ลูก
ได้บอลสองลูก
มันบัง ตอนนี้เราเข้าตึกคอมอยู่นะ อันนี้ก็จะให้หมุนอีกก็หมุนต่อ หมุนไปเรื่อยๆนั่นแหละ เอา
ได้บอลหนึ่งลูก
เหรอ
มาได้เยอะๆ
เฮได้บอลสามลูกกับไข่
มันมาขึ้นมาได้เยอะ
ทำไมเคียทำไมเคียคือได้แต่ไข่ทำไมเฮาคือบ่ได้ไข่วะ
หมุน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 เฉยๆเลยแม่ หมุนแล้วทำยังไงต่อ พี่แม่หมุนแล้วทำยังไง พี่แม่
มัน
แม่ยังไม่
มันจนไม่ได้หรอมันจนเลยเหรอ
เดี๋ยวแม่ก็ไปรอเอาอยู่นี่แล้วกันนี่แม่ ให้ตัวมันไปถึงก่อนมันจะเป็นเอิ่มยังไงนะพี่แม่
ทุ่งสีเมืองก็มี
หมาหมาบิน เป็นหมาบินกันไหม อันนี้อะไรเนี่ย
นี่ไงเร็ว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 
โอ้ยมีน้ำด้วยมีเป็นแม่น้ำใช่ไหมน่ะใช่แม่น้ำไหม
อืม
ฮะเหรอ
หมุนเฉยๆเหรอพี่
เออ
ใช่
หมุนแล้วมันจะได้เองเหรอ
เออแล้วแล้วแล้วมันจะขึ้นเป็นรูปไอ้พวก
เอ้ ยเจอหนูตลอดเลยก็เอา ตอนนี้เราเจอหนูนะคะ ตัวเดิมซะด้วย
เอ๊ะ
อ้าว อ๋อเย่ได้แล้ว
ไม่เอา
ในหนูตัวเดิมตลอดเลย โอ้โหโอ้เจเจเจ ไม่อดอดหมุนบอลเลย ถ้าตรงนี้มีน้ำ ก็จะมีแต่สัตว์น้ำ
พาเข้าไปเอา
นี่เมียเตรียมตัวหมุนบอล
อู้เยอะเลยในน้ำอ่ะ น้องไปจับ แล้วอันนี้อะไรอ่ะ
แน่เดี๋ยวเคสจะบอกว่าให้หมุนเด้อหมุนได้
มันได้
โอ
แลกเกอร์กั้นดั้ม
โอ้ไข่บอล
ได้บอล เคสได้สามไม่ได้ไข่ สงสัยเคสได้เยอะไปแล้วมันก็เลยไม่ให้ นี่ไงแม่น้ำ
อุ้ยเจอแล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเจอปูเจอปู ปูจ๋า
ไม่เป็ดน้อยใครจะถ่ายรูปกับเป็ดน้อยไหมเนี่ย
เจอปูเหมือนกันอู้
ไม่ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
ถ่ายไหมเป็ดตัวใหญ่
ไม่ถ่าย
มาจับเนี่ยจะถ่ายรูป
ปูแม่หายอ่ะ
เฮ้ยปูออก
หายแล้ว
อย่าเพิ่งพ่ออย่าเพิ่งไป
เอาเอาไปทำไมไม่ไปนั่นนะพ่อ
ได้หรือยัง
โอ้ยอย่าเออได้แล้วได้แล้วอย่าเพิ่ง
ได้แล้ว
โอ้ยเร็วๆหน่อย
อะไร
ได้แล้ว
โอ้ยไหนแม่
ไปไปเลยพ่อ
เฮ้ยได้ไข่แล้ว
มามาหมุนเอาบอลนี่เห็นไหมแม่ได้บอลอีกสามลูกได้ไข่ด้วย
พ่อกลับไป
แค่หมุน
เรียบร้อยยัง
กลับ กลับไปเอาบอล
ที่ไหน
อยู่ทางนู้น
เอา
เอาที่เมีย
ไม่งั้นไปถ่ายเอาที่ก่อนดิ
เอาบอลอยู่ทางนู้นเหรอ
ถ่ายกับเป็ดน้อยไหม เอาไหมล่ะ
เอาลงมาหาเดินเอาก่อน
เอา
ไม่อยากลงมามันร้อนอ่ะ
ไม่ร้อนเลยนี่นี่ไปถ่าย
ไม่ร้อนเนี่ย
ไม่ร้อน
กับเป็ดนี่เอานี่
นี่ ถ่ายนี่แล้วก็เดินเข้าไปนี่ไปเล่นเลย
ไป
นี่ไงนี่ไงอันนี้คืออะไรอ่ะ
ตียิม
เขาให้ทำไง ทำยังไงที
เวลเราไม่ถึง
เดี๋ยว จะลงไปถ่ายเลยเอาลงไปถ่ายไปพ่อจะถ่ายให้เอา
ฟักไข่ก่อนฟักไข่
ฟักยังไงอ่ะ
ถ่ายแลนด์มาร์คข้าวเหนียว
แป๊บหนึ่งนะคะ
เอา เอาโทรศัพท์พี่เมียมา
เดี๋ยว
ตอนนี้นะคะเราเจออดัมปกรณ์ด้วยอ่ะตัว
เค้ก
มามาแล้ว
อาหันมา
จะอดถ่ายรูป
เอาโทรศัพท์ให้พ่อก่อน
เอาได้ถือไว้นั่นแหละ เอาได้
อยู่ใกล้ๆตรงนี้ เจ๊ขยับเข้าไปใกล้พี่เมีย
อ้าวไม่ใกล้ๆกัน
โอ๊ย เออ
ไหนเสียใจด้วย
ตอนนี้เราเจออะตอม ตอนนี้นะคะเราเจออะตอมปกรณ์แล้วอ่ะอะตอมปกรณ์อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะเมื่อกี้เห็น เป็นรูปอะตอมปกรณ์เพราะว่าพี่เราเห็นแล้วก็มาเรียกเรา ถ่ายรูปไม่ทัน ถ่ายรูปไม่ทัน เอ๊ะเสียงอะไรเมื่อกี้ ตอมปกรณ์อะตอมปกรณ์อะตอมปกรณ์อะตอมปกรณ์
เสียเวลา
ไม่
เดี๋ยวไปไปไป
ไม่ นั่นคือตัวจริงด้วยอ่ะอะตอมปกรณ์เห็นไหมล่ะอยู่นู่นอ่ะ
อะไร
เสียเวลา ไปนั่นไป
แม่นั่นไงอะตอมปกรณ์ นู่นนะแม่เห็นไหมนะเห็นไหมนะ
พี่อยู่จังหวัด
เสื้อลายลายอ่ะ อยู่จังหวัดอะไรพี่เหมียรู้ไหม
ไปถามดิ แม่ มันเยอะ
ก็ แบบเราเจอ อะตอม อะตอมเราเจอพี่อะตอมแล้วอ่ะ เราเจอพี่อะตอมแล้วอ่ะ Oh my god เราเจอพี่อะตอมแล้ว เจอพี่อะตอมเจอพี่อะตอม ไป นี่นี่นี่เจอเต็มเต็มเลย ตัวจริงซะด้วย ตัวจริงพี่เมียอย่าลืม
แล้วเฮียก็จะไปบอกเพื่อน
ไม่ อุ้ยหมุนก่อน
เราเห็นอะตอมปกรณ์ด้วยอย่าเพิ่งจอด
ตอนนี้หมุนเลย
ฮะ
เคได้สี่บอล
เออเขาเขาก็ได้ฉีดบอลคือกันละ ไปหรือไม่ได้นี่ว่าว่าจะได้อีกอันหนึ่ง
ใช่ ไม่ได้เลย
ได้แค่เดียวเอง
มาอ้อมเอ็ด บางประจากก็ไปทะลุ นู่น
เจอนก
ไม่เอานก
เจอนกเจอนกเจอ แต่คิดจะเอาคิดไม่มีอ่ะ ต้องแม่นๆครับเอา ไปตึกคอมต่อไปอ่ะ
ครับ
อยากกินชาบู
อุ้ยเจอไข่เจอไข่
อะไรไข่อะไร เร็วเร็วเร็ว
ไอพวกไข่
ไอ้ไข่อันนั้นเหรอ ไอ้ไข่เจียว พี่แป้งชอบเรียกมันว่าไอ้ไข่เจียว
เย่ได้แล้ว
นี่เมียลองใช้สูตรของใครนะ อันที่บอกว่าโยนมั่วอะไรแบบนี้ทำไปแบบนี้แล้วก็ปลูไป
เรื่องบอล
เฮ้ย ได้เวลาปุ้ง หมุนก่อน หมุนหมุนหมุน ได้ไข่แล้ว ทำไมได้ไข่เยอะจังเลยแฮะ
แล้วทำไมมันโดดเดี่ยวจังวะโทรศัพท์ข้าพเจ้า โอ้ตั้งบักลาย
แม่ได้เป็ด
แม่ได้เป็ด
เป็ดอ้วนน่ะเหรอแม่ น่าจะคิดก็ได้แล้วแต่ว่ามันเอาไม่ได้
ได้แล้ว
หมุนบอล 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 อ่ะฮะ อุ้ยได้บอลเยอะมาก
ได้สามบอล
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า
อุ้ย
หก
สองสามสี่ห้า
แม่ทำไมได้แค่สามเอง
ของเคได้หก ของเคได้หก
พี่ได้ห้า
เคได้หก
แม่ทำไมได้น้อยจัง
ก็คนมันเท่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
คน
เนาะพี่เมียนเนาะ
เอ๊ะ
พ่อจะขี่อ้อมหนองให้ใช่ไหมนี่
เออก็ไปออก
หมุนบอลหมุนบอลหมุน
ไปซื้อวีทีกับแม่ก่อนเด้อ
แล้วก็จะไปวีที
อย่าเพิ่งพ่อขี่ไปช้าๆเพราะว่ามันมีสองอัน
หมุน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 ได้สามตา
ที่เคต้องทำ
ไอเมย์เก็บบอลดาวเก็บได้เยอะหรือยัง
ได้สามแล้วก็ได้ไข่แล้วก็เออแล้ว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 
อุ้ยเจอสองอัน
โอ้เจอสองตัว
ไม่เจอสองแล้วแม่เอาแต่บอลเดี๋ยวนี้
ตึ๊ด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 
บอลแม่ได้เยอะเลย
ตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด
เมียได้เยอะแล้วบอบอลนะหมุนเอาแม่
หมุนแล้ว
มีกี่อันแล้วนะแม่ได้เจ็ดแปดอันแล้วได้นี่นะ
โอ้แม่ได้ยี่สิบสามสิบสี่สิบห้า
โอ้ย น้อยๆแถมแม่เอาที่หลังแม่ได้หลายกว่าอีกนะ
ตึก เติด ตึงตึง
คนผัดไม่เอาหาเอาแต่โปเกมอน
ขี่อ้อมหนอง
มา นี่ก็ไปคลิกเอาแหละตรงที่ไอ้เป็นสี่เหลี่ยมขึ้นมาน่ะเนี่ย
ว้าว วิ่งเร็ว ไอเมียเก็บบอล
เก็บบอลเอานะตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมนะคลิกขึ้นมาแล้วก็หมุน
ขออนุญาตเก็บบอลก่อนนะคะ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ